เข้ามาใกล้ๆเลยเดี๋ยวผมพาดูทีละตู้ Max Mix สองร้อย สองสองห้า นะครับผมล็อตนี้ สองร้อย เนี่ยมาประมาณ สามร้อย ตัว แล้วก็ สองสองห้า อีกประมาณเกือบๆสองร้อย ตัวนะ Max Cut สี่สิบ Max Arc หนึ่งหกศูนย์ Max Tick สองร้อย เอส นะครับผมแล้วก็ Max Cut หกสิบ อันนี้มาอย่างละ หนึ่งถึงสองร้อย ตัววันนี้มาใส่พาเลทด้วยเดี๋ยวผมจะมาแกะทีละรุ่นให้ดูเลย เราแกะตัวแรกก่อนเลยนะ ตัวนี้ Max Cut สี่สิบ ครับ แล้วก็ผมให้ดูตัวกล่องก่อนเลยนะครับ เครื่องเชื่อม Falcon ทุกรุ่นนะ กล่องของเราจะต้องมีระบุเลยนะครับผมนี่เป็นโลโก้แบบนี้ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้ แล้วก็ที่สำคัญมี คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ code นะครับผม แล้วก็ add friend ของตัว ไลน์ ได้เลย หรือจะเป็นทาง Facebook ก็ได้นะครับอ่าติดขัดตรงไหนก็ add ไลน์มาคุยกันได้เลย เครื่องของเราแพ็คมาใส่โฟมมีพลาสติกคุมอย่างดีนะครับเกจวัดแรงดันลมนะครับตัวเดนน้ำอยู่ในนี้สายตัดพลาสม่านะครับสายกาวสายแก๊สนี่มาครบวางให้ดูก่อนตัวเครื่องนี้นะครับมาใส่กล่องอย่างดีนะแล้วก็มีพลาสติกหุ้มมาตรฐานแน่นอนอ่ะให้ดูก่อนเลยหน้าตู้หล่อๆ ก็อันนี้หน้าตู้ Max Cut สี่สิบ นะครับซึ่งก็จะมีป้ายตัว คิว ซี Plus มาด้วยนะตัวนี้ก็คือมีการ test จากโรงงานมาแล้วนะหนึ่งรอบก่อนที่จะแพ็คส่งมาที่โกดังของเรานะครับแล้วก็หลังจากนี้เราจะมีการ test หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ test ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวสายทั้งหมดนะครับแล้วก็แพ็คส่งให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นพี่ๆมั่นใจได้เลยว่าเครื่องทุกตัวเนี่ยผ่านมือการ test หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากช่างของเราแน่นอนเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องโมไม่ต้องซ่อมนะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งครับ โอเคมาดูที่ตัวนี้ครับ Max Mix สองร้อย นะครับก็ best seller ของเราเลยนะทั้ง Max Mix สองร้อย แล้วก็ สองสองห้า อันนี้มาเต็มตู้ก็ประมาณสัก สองถึงสามร้อย ตัวนะครับอ่าตัวนี้มีเข้ามาตลอดเดี๋ยวเราแกะให้ดูก่อนเลยนะครับย้ำอีกทีนะว่าเครื่องทุกเครื่องของเรานะครับมี คิว ซี จากโรงงานนะแล้วก็ก่อนที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยช่างของเราทดสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งตัวเครื่องและตัวสายนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับผมมีหมดอ่าตัวสายเชื่อมนะครับผมนี่สายเชื่อม MIG นะสายเชื่อมไฟฟ้าสายกราวนะครับผมอยู่นี่นะอะไหล่หัวเชื่อมมีมาให้ครบนะครับแล้วก็นี่ตัวเครื่องเดิมครับแพ็คมาอย่างดีมีโฟมนะครับผมอ่าแล้วก็ห่อพลาสติกพร้อมนะครับอ่าให้ดูหน้าตู้ก่อนก็สดใหม่จากโรงงานแบบนี้ หน้าตาหล่อๆเลยนะครับตัวนี้ Max Mix สองร้อย นะครับให้ดูด้านข้างแบบนี้ Best Seller นะครับทั้ง Max Mix สองร้อย แล้วก็ สองสองห้า แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะลงพาเลทแล้วก็เรียงเข้าใน shelf ของเรานะครับแล้วก็จะมีการ test ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีส่งด่วนด้วยพี่ๆเขาขอส่งเป็นช่วงบ่ายนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยติดตามไปเลยว่าวันนี้ส่งถึงที่เลยนะครับผมไปไปดูกัน เดี๋ยวเอาเครื่อง test กันครับไป อันนี้ test ด่วนเขาเลยมา test ข้างหน้านะเดี๋ยวผมมารับตรงนี้เลยไปดูว่าเขา test กันยังไง อ้าวลุกเขาเสร็จแล้ว เอาวางวางก่อนวางก่อนอันนี้ห้อง test ด่วนเฉยๆนะครับจริงๆก็คือเป็นโชว์รูมเราเนี่ยแหละเวลาลูกค้าพี่ๆมา test เครื่องเรียนเชื่อมที่นี่หมดเลยแต่ว่าวันนี้มันมีเข้ามาพร้อมกันห้ารุ่นเพราะฉะนั้นที่ข้างหลัง test ไม่ทันเอาสองสองห้าส่งด่วนวันนี้มา test ตรงนี้ก่อนที่เหลือ test ข้างหลังไปเดี๋ยวขึ้นรถแล้วอ๋อต้องไปเอาของแถมก่อนครับ อ่ะอันนี้ผมได้บิลมาเรียบร้อยแล้วนะก็อันนี้ของพี่ณนะครับตัวบิลกับใบรับประกันเขาให้ส่งไปที่ออฟฟิศเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราฉีกครึ่งหนึ่งนะครับก็อันนี้จะมีอยู่สองฝั่งนะครึ่งหนึ่งของเราจะเอาเข้าระบบเก็บไว้ที่บริษัทเรานะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งอันนี้พร้อมกับตัวบิลส่งไปให้พี่ณที่ออฟฟิศเดี๋ยวผมแยกไว้ให้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาเปิดกล่องของแถมดูเลยครับ นี่ของพี่ณจะเป็นตัว Mac Mix สองสองห้า นะครับผมสายเชื่อมสายกาวทุกอย่างอยู่ในตัวกล่องเครื่องหมดแล้วนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวหน้ากาก auto นะครับผมเก ซี โอ ทู นะครับสายแก๊สลวดฟักคอห้ากิโลเจลจุ่มหัวเชื่อมนะครับผมถุงมือแล้วก็ของพี่ณมีเพิ่มฟักคอห้ากิโลอีกสองม้วนอ่ะตัวนี้อีกสองม้วนแบบนี้ครบเลยนะครับตัวบิลแยกไว้ก่อนส่งไปอีกที่หนึ่งนะอันนี้ก็บรรยากาศห้องแพ็คของเรานะครับอันนี้เป็นแค่ห้องเล็กนะมันจะมีห้องใหญ่ด้วยแล้วก็โกดังสินค้าอยู่ด้านหลังห้องนี้คือเอาไว้แพ็คของเท่านั้นติดแอร์พร้อมน้องๆทำงานสบายทีนี้อยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เลยนี้ ข้างกล่องของเรานะครับผมรุ่นใหม่ทุกตัวนะจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้สามารถสแกนนะครับผมทั้งตัว ไลน์ แล้วก็ตัว Facebook Fanpage นะครับสแกนเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อสินค้าได้หมดเลยนะแล้วก็วันนี้มีเครื่องพร้อมส่งอีกตัว Max Cut สี่สิบ Max Cut หกสิบ อันนี้ Mix สองร้อย นะครับผมแล้วก็มี สองสองห้า อีกสองชุดข้างหน้าที่เตรียมส่งด่วนนะโอเคไปพร้อมแล้วเดี๋ยวขึ้นรถเลยครับโอเคครับตอนนี้ของพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราไปส่งด่วนเลยเคสนี้พี่ช่างนะสั่งมาก่อนของเข้านะครับให้ไปส่งแถวๆสมุทรสาครก็เดี๋ยวเราไปด่วนเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมไปกับช่างก๊อฟเลยตัวนี้สองสองห้ากับกล่องของแถมมาไปเลยครับขึ้นรถ เจ็ดนะอันนี้แหละนี่คันนี้ไปเดี๋ยวลงไปหานี่สงสัยนั่งอยู่นี่เลย พี่น้าปะครับ สวัสดีครับพี่เอาเครื่องมาส่งครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาเครื่องลงก่อนนะ มา อันนี้จะเป็นตัวสองสองห้านะพี่ก็ตัวเครื่องแล้วก็อันนี้กล่องของแถมเช็คก่อนตัวเครื่องมิกสองสองห้าสายเหมือนเดิมแหละพี่เขาก็มีอยู่แล้ว test สดสดร้อนๆพี่เมื่อเช้าของเพิ่งเข้าตามที่พี่สั่งไว้ว่าของเข้าปุ๊บแล้วขอด่วนเลยเดี๋ยวพี่ไปใช้ที่อื่นใช่ไหม นี่โอเคตัวเครื่องนะพี่นะแล้วก็ชุดของมันตัวหน้ากาก auto นะครับถุงมือสายแก๊สนะครับเจลจุ่มเกแล้วก็มีลวดแถมด้วยหนึ่งม้วนนะครับแล้วก็อันนี้พี่เพิ่มลวดอีกสองม้วนนะถูกปะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า โลเบ็ดเสร็จครบตามนี้โหที่ผมเห็นนี่ตรงนี้ก็Falconนะขอดูนิดนึงได้ไหมวันนี้เอาเครื่องไหนมามั่งนี่สองสองห้ารุ่นเดิมเลยตัวนี้หนึ่ หนึ่งหกศูนย์ เชื่อมทูบผมบอกแล้วผมเช็คประวัติเมื่อเช้าของพี่เขาเนี่ยน่าจะเกือบสิบตัวแล้วนะส่งด่วนตลอดแล้วก็ไปส่งออกแต่ละหน้างานนี่ไม่ซ้ำกันเลยแล้วเป็นไงบ้างพี่ใช้พวกนี้มีปัญหาไหมครับ
ยังไม่มีนะฮะเท่าที่ผมใช้ยี่ห้ออื่นมาปัญหาเยอะมาก
แล้วตอนแรกที่พี่ซื้อตัวยี่ห้อพันกว่าบาทแล้วพี่เปิดใจ Falcon เราได้ไงพี่ราคามันแบบโอ้โหโดดเลยนะ
ผมว่าผมใช้เองนะนะเออลูกลูกน้องที่ใช้ก็บอก มันงานเดียวเนี่ยมันมันจบเลย
อืม
ขึ้นแล้วตัวเนี้ยใช้แล้วมันตั้งแต่เริ่มจนจบงานไอตัวละสองพันพันกว่าบาทสามตัว
คือพังแล้วส่งซ่อมไม่ได้เลยพี่หรือว่าไง
ไม่คุ้ม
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 ทำไมพอส่งส่งซ่อมแล้วมัน
อย่าง ตัวละพันสองพันมันเขาเขาไม่นำให้ซ่อม
อ๋อ
ต้องซื้อใหม่ไปเรื่อยๆทิ้งเลยเออชุดเนี้ย
คือเสียแล้วทิ้งเลย
เขามีศูนย์บริการ service ต่างๆตอนนี้ผมก็แนะนำเพื่อนใช้อยู่นะผมก็มีเพื่อนที่อยู่ในวงด้วยกันก็แนะนำให้เพื่อนเนี่ยมาลองใช้ก็เพื่อนก็สั่งไปใช้ตัวหนึ่งมันก็ตอบกลับมาว่าเฮ้ยใช้ดีว่ะเนี่ย
เลยจริงๆ นี่ ก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะพี่ติดขัดตรงไหนก็โทรหาพวกผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้แต่ถ้าเกิดเคสด่วนเคสหน้าไงพี่โทรมาแล้วถ้าเกิดผมมาพวกผมไม่ได้มาเองก็เดี๋ยวเรียกแท็กซี่ให้เหมือนเดิมงานด่วนจัดให้ได้ตลอดโอเควันนี้ผมขอตัวก่อนนะพี่นะขอบพระคุณพี่พี่มากเลยครับขอบคุณครับขอบพระคุณพี่นะครับ
ได้ครับ ได้